สวัสดีค่ะวันจิพาต้มจืดกระดูกหมูนะคะ หมูที่เรา เอ่อซี่โครงหมูเนาะค่ะเนาะแม่ส้มหมักไว้แล้วนะคะใส่ลงไป สีไม่หมูสับเนาะพร้อมนะคะเดี๋ยวใส่ที่หลังตอนนี้ต้มกระดูกหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ รอแป๊บสักประมาณยี่สิบนาที น้ำเดือดแล้วค่ะ เอากลับมา เห็ดหมูสับของเราลงไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ปั้น ไม่ต้องเป็นก้อนมากก็ได้ค่ะจริงๆแล้วใส่แต่ เอ่อกระดูกซี่โครงหมูก็ได้เนาะแต่แม่ส้มกลัวไม่อิ่ม <laughs> มีการกลัวไม่อิ่มด้วยเนาะ ใส่ลงไปจ้า วันนี้จะเป็นเมนูต้มจืดผักกาดดองเด้อจ้าเด้อผักกาดก็จะเป็นผักกาดของเราเองนี่แหละที่เราดองไว้ เอามารังสรรค์เป็นเมนูบ้านๆนะคะ กินง่ายๆกันวันนี้ การหมักหมูหมักเออกระดูกหมูเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยใส่เกลือเล็กน้อย กระเทียม สามสี่ กลีบกระเทียมหัวใหญ่เนาะแล้วก็พริกไทยดำนะคะแม่ส้มเอามาโขลกให้เข้ากันละเอียดแล้วเนาะแม่ส้มก็เอามาหมักแล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยนะ รอใส่อีกทีก็ ตอนชิมน้ำซุปมันแหละค่ะว่าจะนัวไหมถ้าไม่นัวเราก็ค่อยเติมนะคะ หมดแล้วนะคะหมู รอหมูสุก อ่าเริ่มปรุงเพิ่มนะคะใส่ลงไปรสดี ใส่ผงชูรสนะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลาย กระดูกหมูเสร็จแล้วเตรียมผักกาดดองที่เราหั่นไว้นะคะผักกาดดองนี้แม่ส้มล้างแล้วเด้อล้างประมาณ สองสาม น้ำนะคะไม่อยากให้มันเปรี้ยวมากนะคะอ่ะใส่ลงไป ค่ะ คนให้เข้ากันหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราต้มไปสักพักหนึ่งนะให้น้ำมันนวลๆเข้ากันนะคะส่วนรสชาตินี่ก็พอดีแล้วแหละ อืมพอดีนะคะเดี๋ยวสักพักก่อนเนาะ อีกสักประมาณสามนาทีสี่นาทีค่ะ ว้าว หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะต้มจืดผักกาดดอง น่ารับประทานมากเลย โอเคจ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะนั่น ตักใส่จานใส่ถ้วยเลยเนาะ เรียบร้อยค่ะ กับข้าวบ้านๆทำทานง่ายๆเลยวันนี้ซดน้ำคล่องๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมการทำต้มจืด ผักกาดดองจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ